อ้าว
เอาครับ วันนี้วันที่ 7 มกราคม 2568 เดี๋ยวพวกเรามาร้องเพลง Happy Birthday ให้น้องวินเทอร์ในวาระโอกาสครบรอบ 5 ขวบนะครับ พร้อมแล้ว 3 4
Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy
birthday Happy birthday
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
โย
ไอโยไอ
ไอ
โยโยโย
อ้าว
เป่าเทียน
เอาเลย
อธิษฐานให้ดี
อธิษฐานดีๆอธิษฐานดีๆครับ
ขอให้หนู
เป็นเด็กดี เรียนเก่งๆ ไม่ดื้อไม่ซน
เอาให้ดับให้ดับ
เป่าบนเก้าอี้ไง
เป่า
มันมีมันซ้อมน่ะ เป่าเลย
อ๋อ มีตัวช่วยเอา
เป่าเป่า
ก่อนตรงนี้ก็ไม่มองเห็นหญ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมองเห็นอยู่ครับมองเห็นอยู่
เอา
เอาการไปดาว
เอาเลย เอา
แรง
ฮิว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 
Happy birthday to you.
ทีนี้วินเทอร์ลงจากเก้าอี้มาทุจ้าขอพรคุณย่าสวยๆ ทุจ้าขอพรคุณย่าตรงนี้
อันนี้ตัวแทนหมู่บ้าน
คุณย่าทุจ้าจ้าขอพร
ขอ
ให้คุณย่าอวยพรหน่อย
เห็นหน้าหน่อยเห็นหน้าหน่อย
สุขภาพแข็ง แรงโตขึ้นมาเป็นเจ้าคนนายคนนะ ตั้งใจเรียนหนังสือนะลูกเป็นเด็กดีที่รักของทุกคนในบ้านเรานะ
สา
ธุสาธุก่อนสาธุก่อนสาธุครับ
ขอพรจบหน่อยขอพรจบหน่อย
ขอให้วินเทอร์เป็นเด็กดี ไม่ดื้อไม่ซนขยันเรียนร่ำร่ำรวยรวยๆนะ
สาธุ
เอาเดินไปหาปู่
เดินหาปู่ก่อนหาปู่ก่อน
ปู่ก่อน
ไปหาปู่อ่ะไป
มาทุจ้าอวยพรขอพรจากปู่หน่อย
กระเป๋า
ขอวันนี้วันเกิดครบ5 ขวบใช่ไหมครับขอที่เป็นเด็กดีของพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ
สาธุเอาหาตรงนี้หน่อย
ยังอีก
ปู่หาตรงนี้หน่อย
วันนี้วันเกิดนะ เป็นตัวแทนของพี่มิ้นด้วย จะเป็นเด็กดีนะครับ เป็นเด็กที่น่ารักตลอดนะ
ขอบคุณครับ
ครับ
มาเอาแบบอุ้มต่อ
ทางนี้
วันนี้วันเกิดน้องเธอ5 ขวบนะครับ ให้เป็นเด็กดี โตไวๆเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณย่า คุณแม่คุณตานะเรียนหนังสือเก่งๆนะหอมแก้มที อ้าวป๊าป๊า คุณแม่เป็นตัวแทนเลย
ขอให้น้องวินเทอร์มีความสุขมากๆนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียน แล้วก็เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ
หอมแก้มคุณแม่หน่อย
หอมแก้มป๊าหน่อย
หอมแก้มป๊า
ก่อน
เฮียทีเค
พี่เคด้วย
อาจารย์มือไปพอเลยจากใจ จากจิตจากใจ
ไฟ
มองหน้ามองหน้า เขิน
ขอให้
เอาจับไฟหน่อยมี follow มีไฟ follow ด้วยตรงนี้ มีไฟ follow ด้วยมีไฟ follow
ขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆโตไป ร่ำรวยเป็นเจ้านายคนครับ
Happy birthday to you
ไทย
โย
ไทย
โย
ไทยไทยไทยโยโยโย Happy birthday to you
เดี๋ยวถ่ายภาพเดี่ยวเดี๋ยวถ่ายภาพเดี่ยว ไม่ใช่ภาพเดี่ยวเดี๋ยวถ่ายภาพ
เอา เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
ยังไม่ได้เซอร์ไพรส์เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนทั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 น
ทันทัน
ไหนดึงดิดึงดิ
ขึ้นมาโต๊ะลูกเอา
เดี๋ยวดิเค้กนี้
มีเซอร์ไพรส์
เราจะกินแล้ว ไหนค่อยๆดึงที่มีอะไรออกมาไหมนี่ค่อยๆดึง นี่ค่อยๆดึงนะ
ถ่ายรูป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
โอ้ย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 
Happy birthday
to you
รวยแน่รวยแน่เลย
รวยรวยรวย
พี่เคบอก
ไหนพูดแต่ว่าขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยพี่เคต้องจัดใหญ่กว่านี้
โอเคจะเตรียมถ่าย
เคต้องมีดีเจ
วันเกิดครบ5 ขวบปู่ให้ทุนการศึกษา
เอาแปะด้วยให้ซองแดงด้วย
โอ้ยเดี๋ยวอันนี้ของขวัญใช่ไหมเนี่ย
ป้าให้ด้วยป้าให้
โอ้ยนี่ก็คิดเหมือนกันนะ
นี่แหละ
อันนี้ของขวัญอันนี้ของขวัญ อันนี้ของป้าบทฝากมาให้นะครับอันนี้ของป้าบทนะครับ
โอ้โห
โอ้นี่ของป้าบทนะครับ
ป้าบุญ
เอาCKมาให้น้องเร็ว
โอ้ย
เอาCKมาให้น้อง
ดอกไม้ต้นไม้
เอาไปปลูกนะ
โอเคไหม
ปลูกข้างล่างนะ
โอ้โห
โอ้ย
ปีนี้5 ขวบเป็นล่ำซ้ำหน้าดูนะ
ดีใจไหม ดีใจเหรอ
เป็นเด็กดีนะลูก
โอ้ย
นี่รอเนี่ยรอเขารอดีก่อนรอ
อันนี้เรียกว่าตัวอะไร ออฟอะไร
เอ้ยไม่นะ
ออฟ คุณย่า
คุณย่าจะน้อยหน้าดียังไง
อันนี้ของกบนะคุณย่า
คุณย่าขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณครับก่อนรับก่อนโอ้ยรับก่อนรับก่อน
ผมดึงไว้
อย่าดึง
โอเคเอาถ่ายภาพหมูจริงๆแล้ว
โอ้ยปีนี้รับตังค์เว้ยปีนี้รับตังค์เว้ย
Happy
Birthday
to you.
เอ